ว้าวหรูหราหมาเห่าอ่ะสวยอะไรอย่างเงี้ยแครอทอันเดียวจะแต่งอะไรได้ฟะเนี่ยเลอค่ามากได้เขายูนิคอร์นทองอร่ามเลยโธ่ ทำจากทองคำยี่สิบสี่กะรัตเลยนะมาแต่งต่อให้เสร็จกันเถอะน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ อยากฟัดมากเลย เอาละเสร็จแล้วโอลาฟยูนิคอร์น เหมือนไหมล่ะ มามะมัมละ โอ้เค้กนุ่มฟินสุดๆเลย ว้าวเออชุดนี้ตาชมากแม่ เอาละตาฉันนะอ้อมง่อม ป่าโถ เหอไงเป็นโอลาฟไปได้ไม่ จะว่าไปก็เหมือนตัวตลกเลย Freeze เออ เสร็จฉันละน่ากินมากหม่ำเลยนะ อ้อม นุ่มนิ่มมากรอบนี้เป็นคนรวยตกอับแล้วเหรอ อยากได้ขนมเหมือนยายรีน่าจังเลยเออน่ากินน่ากินนะ ทุ่มไม่อั้นใส่ให้หมดเลยค่ะน้ำหม่ำมากหอมทะลุรูขุมขนเลย พร้อมแล้วเตรียมมีดให้พร้อม สไลด์ให้เท่าๆกันเลย <laughs> จะอดใจไหวได้ไงเค้กเรดเวลเวทของโปรดฉันเลยหวานหมูล่ะอร่อยฟินเวอร์ โอเคพร้อมแล้วว่าแต่จะทำยังไงดีอะ เพียง ว้าวลูกอมเรอะอะที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองงั้นก็เราไอตัวก็แล้วกันนะ แหลมเลย ทีนี้ก็ได้ของแต่งเค้กเพียบเลยนะ หวานหวาน หม่ำก่อนแล้วกันนะ งอมโอ้ถูกใจเจมา เหรอรีน่า เอออุตส่าห์ทุ่มหมดแรงเลยนะเนี่ยโถ่ย ว้าวเค้กสองก้อน ใช่ ดู เสร็จฉันล่ะ ขอเปลี่ยนเซตสีปากกาหน่อยนะยะเอาเซตสีเขียวไปโทษทีมันจำเป็นต้องทำอะนะ เกิดอะไรขึ้นกับปากกาเนี่ย เออ ก็ไม่รู้สินะ โถ สงสารจูจู มาทำงานกันนะ เอาเลยจ้าเคที่จะทำอะไรกันนะ อยากรู้จังอะอู้ อ้อ ทุกอย่างที่ฉันวาดปรากฏขึ้นจริงอะ วิเศษเลย ปากกานี้มีเวทมนต์จริงๆว้าวเคทสุดยอดมากอะ แดนมหัศจรรย์ช็อกโกแลต จูจู เราต้องทวงบัลลังก์คืน ใช่ โอเค เคทฉันทำบางอย่างเดี๋ยวสิ พินยาต้าไงต้นกระบองเพชรยักษ์สุดปังเลยจ้ะ และเพื่อเอาหนมออกมาลุยจูลี่ลุยต้องมีอะไรดีๆรออยู่ข้างในแน่ <laughs> ฮึบเฮ้ย เดี๋ยวเคจ้า ไม่เออหายนะมาเยือนจูเล่ ลูกกวาดเหรอแผนนี้ฉลาดจริงๆอะ แต่ เออเสียวสันหลังอยู่นะเนี่ยงานเนี้ยเออโทษทีนะแคนงานหยาบจริงหยาบหยาบ อุ๊ย สาวๆพร้อมจะลุยหรือยังอะ มาแต่งเค้กกันเลยเธอ อืมจะแต่งยังไงให้ปังๆดีอ๋อแจ๋วเริ่มจากวงกลมแล้วเอ่อเอาไว้รอดูเองก็แล้วกันน่ะเจ๋ง <laughs> ลูกอมเม็ดขี้ปะติ๋วจะอิ่มได้ไง รู้แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าคูณเลย หนึ่งพันชิ้นกินได้ไม่อั้นเลยจ้ะ บุฟเฟ่สุดคุ้มอ่ะ สีสวยเวอร์
อืม
เค้ก rainbow สุดปัง อ้อมงม โอเคเริ่มมาวาดกันเลย คัพเค้กจิ๋ว อร่อยจังเลยว้าวเจสดูดิ คัพเค้กฉันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย นี่ เฮ้ยทำไมวันนี้มันสวยจริงๆเลยอ่ะ กินเค้กด้วยกันไหมจ๊ะ เออไม่อะ เค้กเหรอ แล้วของตกแต่งล่ะนี่ปุ่มอะไรเนี่ย แล้วทำไมของฉัน ปุ่มกดกระดาษเหรอ กด ขนมจิ๋วมาแล้ว ว้าวจิ๋วแต่แจ๋วแถมรสชาติเป็นเลิศเลย ไซส์กลาง มาการองจากฝรั่งเศสเออ ฟินเวอร์ น่ากินจุงเบยงั้นกด อย่าบอกนะว่าจะได้ เออช็อกโกแลตเก๋ เฮ้ยอยากจะบ้าตายเหนียวยิ่งกว่าหนังควายซะอีก จริงด้วย ทำตัวเนียนๆเข้าไว้ ไซส์ยักษ์ราดกดแจ๋ว yes ไม่ โจ แต่เฮ้ย ขนมอันเบ้อเร่อเลย เยี่ยมอย่างกระถูกหวยเลยอะ หม่ำก่อนแล้วกันนะ ไม่แบ่งหรอกนะยะ <laughs> เค้กเรนโบว์ โห ของตกแต่งละจะได้อะไรอ่ะ ช็อกโกแลตฟองดู ว้าวว้าว ถ้างั้นเอางี้ดีกว่าต้องซื้อของแต่งเพิ่มสักหน่อย มาร์ชเมลโล่ยักษ์ค่ะ จะแต่งยังไงดีนะ จุ่มฟองดูดูก่อนต้องออกมาสวยไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน เออฟิน อร่อยฝุดๆเลย อืมเลิศมาก ตกแต่งเลย ยิ่งเยอะยิ่งปังอืมสวยดีอะ เยี่ยม อลังการวางเลย ฉันเหรอ ก็เงินมันไม่มีอ่ะซื้ออะไรก็ไม่ได้ใช้นิ้วก็แล้วกันอืม โห ใส่ซอสลงไปเพิ่มความดุเดือดเผ็ดร้อนสักหน่อยเอาละทีนี้ก็แค่รอให้อามีนาตกหลุมพรางของเราอีกรอบ เพิ่มความเด็ด จุ่มเยอะๆย้ำๆไปเลย อืม ฮะ เผ็ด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 แก อามีนาจะว่าไปแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะ ภาพนี้ขายได้เป็นร้อยล้านเลยละมั้ง แม่เจ้า รวยแล้วเรา แค่นี้ก็สิ้นเรื่องสวยน่ากินน่ะ รู้เงี้ยวาดภาพขายไปตั้งนานแล้ว <laughs> โอมเพียงเพียงอ้าวเค้กอยู่ไหนอะเฮ้ยเซ็งชะมัดเลย คิดแผนเลิศๆออกแล้ว วางเองซะเลย วิเศษมากอยากได้อะไรก็วาดเลย ระบายสีตามใจชอบจัดไป <laughs> โรยเลย ดูวิบวับแพงมากเวอร์ หรูหราหมาเห่า เตรียมตัวตะลึงได้เลยเฮลลี่ดู ชะดา <gasps> ปังมากแม่เค้กทองคำมูลค่าพันล้าน อืม โหสวยอลังมากเวอร์จริงเหรอ ทำให้เอาไหมเดี๋ยวจะทำให้สุดฝีมือเลย รับรองว่าเธอต้องชอบแน่นอนอ่ะ โห เหมือนมาก แล้วก็โรยด้วยผงวิเศษ เสร็จแน่ๆ เห็นแล้วตะลึงชัวร์ อันนี้จะเสร็จแล้ว ตื่นเต้นเนอะเฮ้ยอยากเห็นจะแย่อยู่แล้วเป็นยังไงอะ ฮะ เซอร์ไพรส์ เฮ้ย เอานะ มาตัดกันก่อน เอ่อครีหอย่าแยงอะฮะ นี่มันเค้กเรนโบว์ของโปรดฉันนี่นะ เฮ้ยเออมาแบ่งกันกินหน่อยสิไม่ละ สาวๆหอเคสดู แปลงเป็นของฉันแล้ว เอาล่ะดวงสวยสุดๆเลยฉันเนี่ยเสียใจด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้โถ่ เอ่อยายนั่นจะไปไหนอะ อ๋อขโมยไม้ถูแม่บ้านเหรอเออช่วงนี้ไม่อะไรแปลกๆขึ้นทุกวัน ถ้าจะเอาเจ้านั่นไปวาดรูปคงจะต้องใช้แผ่นกระดาษใหญ่ๆแล้วล่ะ <laughs> หรือคิดดูอีกทีก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ใช้สีพวกนี้ลงไปเอาเลยมีทุกอย่างที่ต้องการ <laughs> แดง ทีนี้ก็ใส่สีเหลือง และ หมุน <gasps> เอ่อขอคำใบ้ได้ปะ ย่อเค้กลายหินอ่อน สุดยอด จูลี่ สวยปะเนี่ย ดูเหมือนเออได้นะ เค้กหน้าวานิลาสามชั้น เยี่ยม ฮ่า จู หือจามอะไรเบอร์ใหญ่ขนาดนี้กระดาษเค้กปลิวไปทั่วโลกแล้วนั่นน่ะ ฮะ ที่เกิดอะไรขึ้นน่ะ เค้กสามชั้นกับหน้าตาประหลาด เยอะอี <laughs> ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันน่ะมีคลิปใหม่ๆรอคุณอยู่เพราะงั้นกดซับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าชอบตอนไหนที่สุดไปละไว้เจอกันใหม่บาย